สวัสดีครับทศกัณฐ์ ลั้ลลาครับ อยู่กับทีมงานช่างกากากครับ นู่นครับหนึ่งนาย <laughs> อะไรวะ ตอนนี้เป็นงานปิดท้ายประจำปีเรานะครับ ที่ณบ้าน แห่งหนึ่งในซอยแบริ่ง บ้านลูกค้า VIP เราเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังดำเนินการสกัดพื้นร่อง อาการความเสียหายที่เกิดขึ้นของที่นี่ก็คือ ท่อนะครับ ที่เคยฝังไว้เลี้ยงไฟมาหาประตู มาหามอเตอร์ประตูเนี่ยครับ มัน ลอยขึ้นมาจากพื้นจะทำการฝังลงไปใหม่อีกครั้งนะครับ ที่จะทำเดินการอยู่นี้ก็จะเป็นการเจาะเพิ่มความลึกนะครับ แล้วจะมีการเทปูนทับด้านหน้า ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ วันนี้บอกอีกทีหนึ่งก็คือเป็นการปิดงานปิดจ็อบ ของสิ้นปีวันสุดท้ายนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันนะครับกับ session ต่อไป session ที่2ครับผม ตอนนี้ทีมงานช่างกากากเราก็กำลังดำเนินการ เซาะร่องนะครับ เพิ่มปริมาณความลึกให้กับ การฝังท่อนะครับ เราจะเพิ่มลึกความลึกประมาณสัก 2-3 เซนนะครับ เพื่อป้องกันการตีกลับของท่อนะครับเวลาโดนรถครับ บ่อยๆตรงนี้เป็นเราไปลงจอดรถนะครับ ก็เลยต้องทำเพิ่มความลึกนิดนึง ไม่ถามผมว่าคุยกับใคร ทีมงานช่างอากาศเราครับ นำโดย ช่างตั้มเรานะครับ ช่างอากาศ ทีมงานนี้ก็ไม่เคยพลาดกันไปไหนก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันครับเป็นไงบ้างครับช่างอากาศครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> พี่แท่งครับพี่แท่ง
ให้ศักดิ์สิทธิ์
ช่างเถิดเทิงครับผม ส่วน เรื่องมะม่วงนี่ก็ช่างเหลยครับช่างเหลย ช่างเหลยครับ ช่างเหลยครับ
ครับผม
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับผม
เยี่ยม
อากาศเป็นไงบ้างครับตอนนี้
โคตรเย็นเลย
โคตรเย็นเลยนะครับ โอเคหลังจากที่ดำเนินการไปแล้วบางส่วนนะครับเราก็เหลือแค่อยู่ประมาณสัก50 เซนติเมตรนะครับ ก็จะมาจบกันระหว่างทั้งสองฝ่าย อ่ะแล้ว session ต่อไปเราก็จะไปดูกันว่าหลังจากที่ฝังไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับและ session ที่3ครับตอนนี้ก็ดำเนินการ ปิดปูนไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่การปั่นหน้าปูนอีกรอบหนึ่งพอดีเจ้าของบ้านเดินมาตรวจผลงานครับ <laughs> แฟนคลับตัวยงครับผม แล้วก็ประตูต่อไฟไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เปิดปิดได้ปกติแล้ว จบสิ้นผลงาน ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับรอ ช่างกากากตั้มนะครับมาปั่นปูน กับ ช่าง น้าเหลยคนโสดเรา นะครับ ได้ไปแล้วครับเริ่มปั่นปูนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่า เป็นไงครับสู้กับเรามา1 ปีครับ ทั้งเหลยครับ
มีอะไร
สู้กับผมมา1 ปีเป็นไงบ้างครับได้มีอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ เมื่อก่อนมากับผมมีเสื่อผืนหมอนใบครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมอะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ เหลือแต่หมอนเสื่อหายป่ะครับ ไม่พูดต่อครับปล่อยครับปล่อยครับ จะไปดูเจ้าตั้มครับ ช่างตั้มว่าไงครับ สู้กันมา1 ปีเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับพี่แท่ง
เหนื่อยมาก
พี่แท่ง
เขาบอกไม่เลือกงานไม่ยากจน
แล้วเป็นไง
ไม่เลือกงานโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> นี่แหละครับเป็นสัจธรรมครับไม่เลิกงานโคตรเหนื่อยเลยครับโอเค section นี้จบไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปกันใหม่หลังจากที่ ดำเนินการ หลังจากที่น้าเหลยดำเนินการปั่นปูนเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบาย ฮัลโหล บ๊ายบายแฟนคลับหน่อย